ข้าราชการครูจังหวัดสมุทรสงครามครับได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการหันมาปลูกต้นไม้แก้เหงาครับพร้อมขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ครูปรีชาพมรอดีตราชการครูโรงเรียนเทคนิคสมุทรสงครามครับหลังท่านเกษียณอายุราชการมาได้ราว4 ปี ก็หันมาปลูกไม้ประดับสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว เนื่องจากเป็นคนที่ชอบธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจนะครับโดยเลือกปลูกสับปะรดสีซึ่งเป็นพืชที่ทนแล้งปลูกง่ายและมีความสวยงามโดยปลูกอยู่ในพื้นที่สวนหมู่ที่ 7 ตำบลคลองเขิน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม โดยครูปรีชาพมรนะครับบอกว่าตนเองนั้นชอบปลูกต้นไม้ประดับ โดยเฉพาะสับปะรดที่มีสีหลากหลายสายพันธุ์ เห็นที่ไหนขายสวยๆก็หาซื้อมาขยายพันธุ์นะครับ จนทุกวันนี้มีกว่าพันต้นแล้ว ซึ่งเมื่อมีเยอะก็ต้องเสียค่าบำรุงรักษามากขึ้น จึงต้องนำไปจำหน่ายบ้างให้กับผู้คนที่ชอบและมีความสนใจโดยจะขายให้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ หรือว่าจะมาชมภายในสวนที่ปลูกเอาไว้ก็ได้ หรือบางท่านสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ สอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 096 698 8596 ครับ